สบายดีเพื่อนๆเอนี้เขาสิมาหลินเกมมันจัดทานอาหารเนะาะรัสเซอรนนี้เขาซิมาเป็นเจ้าของอ้หารเนาะเมนี่เนาะเดี๋ยวเขาจิมาจัดโซน,านอาหารเนาะให้มันกำลังมาจกมีสกาตามหาเนาะมันสีเข็ยดขยายไปง่้นไปเรื่อยๆแล้วก็ถ่านลูกค้าเขาก็สิไหวขึ้นมาเรื่อยๆเลยเลยนาะเขามาเบิ่งน้ำกาลเนาะ ทานอย่างเส้นเลยเดี๋ยวเขามาเลือกโต๊ะเนาะโต๊ะสำหรับลูกค้านันะ่งเนาะเวลามาสั่งอาหารกินยูฮานเฮาเนาะเดี๋ยวเขาสิมาลอง,ลง,องริมนอนมะเลย ้าต้องการอย่างน้อสร้างใดเดอ้อเทว่าเป็นไมท้ทวงนะเนาะแดงๆนะแมนเ,เพื่อนมีความสนใจอยากได้อย่างน้อน,นี่เาจะแนะนำไปหานเดอ้โอโตหานี่ว่าขึ้นมาแสดงว่าเพื่อนอยากไปหานเงนเก้าเขาจะแนะนำไปนอ้อเขาจะเก็บเงินเที่ว่ามีเหรียญมาเขาจะสะสมเงินเพื่อเอาเงินเงเก่าไปอัพอัพเดตยอดหานของเขาขยายพื้นที่ พยานตกแกลงนาะต้นไม้ดอกไม้นำใส่ในหานที่นั่งแหมถือใจอิหลีเนาะพู้บ้าพงตีป้าเนาะถือใจเอาไปแล้ว้าถือใจนาะหัวใจปิ้งปิ้งปิ้งติ้งสาวงงานีต้องการยั่เนาะใหแนะนำใส่เด้อว้าวตอนนี้ทางหานเขาก็มีอยู่ สามหานเนาะแล้วก็มีโต๊ะอยูนิสองสามสี่ห้าหกโต๊ะเนาะค่ะจะจัดให้มันงามๆเขาจะค่อยเอามาก็เนะาะค่อชๆส่งเงานแล้วก็ซื้อไปเรื่อยๆจัดให้มันงามๆเนาะมาเบิรงน้ำแข็งมาสวยงามทันใดเด้อมาเลยแซตเด้อาหารฮานี่แซตเต้เนาะพิเศษเด้อเจ้าก็เป็นะลาย่ามากินแล้วกันเด้อ บ่นั่งก็นั่งได้นั่งได้บ่ผู้สาวผู้สาวนั่งน้ำได้เบาต้องการอย่างน้อยินดีให้บริการทุกท่านเด้อมามาเลยลูกค้านี่พี่สาวงามนี่ต้องการอย่างเด้อผู้สาวงามนี่โน,น,น้ที่ขึ้นหมายท่วงหมายถ่วงเพิ่นต้องการ อย่างสักอย่างแต่รัาปัจจุบันนี้เขายังกยต้บไรเนาะเดี๋ยวเขาจะเสิิมหาอีกกันเดอ้อสิไงรับคงทานไปเืลยๆเนาะมาเด้อมาเด้นลูกค้าเด้อเสระมรข้า,าระทานอาหารตีหานเขาได้เด้อทูค้าน้อยไข่มกเดมาเลย,ยว้าด,ดาว u แล้วดาลยอดจังเลยวันนี้ววะนะรบาะแซ่บลายเด้อเราอ่ววะ ใจได้ลูกค้าขับใจเด้ขอขับใจที่ให้บริการได้ลูกค้าเด้อแซบหรือบ่แซบติส้มไดไรเด้อเดี๋ยวเขาจะปรับปรุงว้าวบายบายโอเคอะไรไหมคะสบายดียลูกค้าเข้ามาเป็นกลุ่มเลยสนใจอย่างเซิร์ไรเดอาหอรเฮอมีทุกเมนูเลยเนาะอาหารตามสั่ง น้ำหวานต่างๆมีเบิดเลยว้าวขอบใจเด้อที่ถือใจเด้อผู้ที่ถือใจเพื่อนจ,จะคอมเมนต์ขึ้นมาว่าถือใจเนาะทึงหัวของลูกค้าเนาะผู้ใดที่ให้หัวใจบางคนกันเนาะบางคนก็นบอกว่าถือใจเนะาะเจ้าขอบใจหล,ลายๆเด้อลูกค้าเด้อว,ว้าวต้องการยังเนาะสำหรับผู้สาวผู้นี้เขายังบุตรนุ่มว่าเขาต้องการยัง่ยเขในใน้าไปย้ำกดกันมันย้ำบัวใดเนาะขาเพิต้องารเ เลี้ยนคิวเลยค่ะดีอิลิทิจอีนี้ขอบใจเด้อคำมเนต์ว้าวปัจจุบันฮานเฮาจะยังมีอยู่แต่สามฮานอ่อเดี๋ยวเฮาจะอัพอัปเดตไปเรื่อยๆเลยเด้เอมาเบิ่งนำกันเด้อเพื่อนๆเด้อว,ว่าเฮาจะอัปเดตยังไงน่นสิงามอยู่บอคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยเด้อ นั่งส่ดีเด้นั่งส่ดีเด้สุดยอดเนาะวันนี้เนาะขอเข่เอาไปเลยขอบใจเด้อขอบใจหลายๆเด้อลูกค้าเด้อนีเนาะมันจะเป็นการอัปเดตเลเวลที่สามแล้วมันจะอัพขึ้นมาเนาะเกี่ยวกับทานคาเนาะเดี๋ยวเขามาเบ่งนำกันทานคาเขาจะมีหลายทุกแบบให้เหลือกนน่หลังาจะได้ มาอัปเดตอีกหลังหนึ่งแล้วเนาะเป็นสีบัวแอบเบลแอบเบลเนน่ว้าวลูกค้าทั้งหลายขึ้นหลายกันลยเด้อนะคะจะมาเติมตกแต่งด้วยดอกไม้อีกเนาะ,ะยินดีให้บริการเด้อทานลูกค้าทั้งหลายเด้อขอบใจเด้อที่มาอุดหนุนนี่ค่จะมาตกแต่งเป็นไม้สีเขียวอีก เด็ดหาหนาขยายให้มันใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆเลยให้ลูกค้าเข้ามาเห็นแบบสื่นใจเนะาะงานการบริการลูกค้าก็แม่นดีเดอ้ออาหานเีาอาหารมีทุกอย่างที่ลูกค้าต้องการเด้อลูกค้าต้องการยังสั่งมาได้เลยบพรว่าจะเป็นพัดเพ็ดพัดเพชรแคร์เนาะบพรว่าจะเป็นต้มยำเกี๊ย พัดเพชรกบเนาะเมนูอาหารอาหารทามีบันเลยต้มไกงลาดก็มีแกงโนมัยก็มีตำามึงมีครบเลยลูกค้าต้องการยังสั่งมาได้เลยเดี๋ยวเ่าจัดการให้ได้ว้าวาว,าว,าว้าวแซบอีหีหวัวใจสามหวัวใจเลยขอบใจเด้อุณบาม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 าท่านลูกค้ายินดีให้บริการว้าวาจะ ติดตังหานขาเพิ่มเดอ้อเอาหลังสีฟ้างาุ่งมาเดาจะมาจัดหันเป็นระเบียบนันกันน้อขอบใจเดอ้อท่นลูกค้าคนงามว้าสาวนั่งกินคนเดียวคุณบ่าวก็นั่งกินคนเดียวเดอ้อสันถูกใจนะละว่านา้อขอบใจเดอ้อที่ถูกใจ,ใจนันเขาโอกาสน่าเซอนใหม่เดอ้อขอบใจลาย,ลาย,ลายเดอ้อ ใจเด้เนาะแบบนี้ก็มีกำลังใจแล้วเนาะลูกค้าให้บริการดีแบบนี้เนาะบางท่านก็มีความซุขของำํำทำเพลงออกไปนำเนาะถ้าลูกค้าฟสายผมสีฟ้านี่จะต้องการเนี่ยเขาจะแนะนำไปแล้วโอเคมาเลยมาเลยเตอ้อมาอุดหนุนฮาราอันนี้ค่ะเป็นเยียมสมฮานของ ของผู้อืน่นเบนาะว้าวอาหารเขาจะมางามเพชอ,อาหารเขาจะมงามทุกครัเดี๋ยวฮันจิตพัฒนาอาหารให้เขาให้มันง,งามก็อาหารเขาอเองน้องเพื่อนเนาะเอาไปนันเนาะว้าวอาหารกงามอานารก็งามางาม่ายดีเดี๋ยวอาหารเขาก็สิใหญ่แบบอาหารเขาแน่นอนเดี๋ยวฮันจะมาเบิ่งนกำกันอีกเด้อเฮาจะไปเทือ่อ ละขั้นต่อเนาะเอีอาหารเ้อกินกันนี่หารเ้อยังน้อยผู้ดีเรียบง่ายอยู่จะตกแต่งไปเลยเยให้มีความเป็นเอกลักษณ์ของหารเ้อเนอะมาเลยมาเลยเลยด้อเพื่อนๆเลยเติมในเด้อทานลูกค้าทั้งหลายยินดีให้บริการเด้อปัจจุบันนี้หานค้าของเ่าอัพเดตมาได้หนึ่งสองสามสี่ห้า ได้หลายแล้วปัจจุบันมนเซิร์เ้อเดี๋ยวเขาได้เงินได้หลายเขาจะมาอัปเดตสถานที่ให้มันางให้มันใหญ่หมันมีสวนน้ำอย่างต่างๆนอาสมาดนมาแนเลยว้าวๆๆา,า,าตงนี้างวันนี้เนาะเซอทลค้าทรา,านี่ต้องการอั่งนาะผมสีชมนี่ต้องการอย่างเด ทั้หลายเนาะตอนนี้เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวรอท่าอีกแป๊บหนึ่งเด้อตั้งให้เสียเอาวางใส่เนาะเซนเดอร์เซนเดอร์ทางลูกค้าทั้งหลายเนาะอันนี้ทำมาอัปเดตบางพื้นที่ของเฮาเนาะเกาจะอัปเดตเลเวลขึ้นไปเรื่อยๆเลยเนาะวาวว้นี่กล้จเป็นระเบียบแล้วเรียนกันเนาะสีหลังทางท้ายเนาะมีตั้ง มีโต๊ะเรียนทั้งหน้าแต่ละหานแต่ละหานเนาะให้กินมีบริการที่ว่าว่องไวทันใจเนาะมาเด้อหันทำมีอาหารนานาพันเด้ออาหารนานาชาติมีทุกอย่างอยากกินอย่างสั่งได้เลยอาหารลาวอาหารไทยอาหารเวียดนามอาหารกัมพูชาอินเดียอเมริกันมีบัส มีเบลเยเดอร์เชลเลยเชลเลยอาหารของฮานฮาเมนูที่แนะนำเนาะขายดีที่สุดแมนต้มไก่ลาดแกงน้ำม้นตำบมังหุงอาหารเลาวเนาะนี่ท่านลูกค้าใายไปละแนะนำไนแล้วเนาะโอเคครับไจเด้อเชลเลยเชลเลยว้าวปัจจุบันนี้ฮาน้าเฮากะ หารเนาะที่ว่าเริ่มเป็นระเบียบไปแล้วเ่าจะจัดโซนไปเป็นแถวไปเลยเนาะให้มีความเป็นระเบียบหน่อยนึงเราจะจะซื้อต้นไม้ดอกไม้มาตกแต่งในหางเ่านเนาะให้มีความเป็นระเบียบงามต่อมาแหละมีความสุขเนาะลูกค้าก็เห็นแล้วก็สบายตาสบายใจเนาะมาอีกอัปเดตมาอีกเลยเดอ้อ เป็นเจ็ดานเหรอเดอ้อปัจจุบันนี้ดี่เซิรเดอ้อท่านลูกค้าทั้งหลายเดอ้อมาแวะมาสมกันได้เดอ้อเดี๋ยวเขาจะในตลานาบไปในอนาคตเนาะเขาจะอัปเดตเป็นเรื่อยให้งามแต่ก็มีมุมที่ว่าสามารถถ่ายหูได้เนาะมาเลย บันนี้ก็เงีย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 เนียทางท่านก็บอกว่าทุกใจบางท่านก็ว่แซ่บหลายอร่อยจังบางท่านก็ว่ขอบใจเด้อยินดีให้บริการทุกท่านว้าวขอบใจเด้อว e l c o m e everybody for to restaurant เข้ามาเลย นี่เราจะมาซื้อตะน้นะมาซื้อตะไน้บน้คื่างนีะไน้เก็บเลนะว่เราจะนี่ใหแนะนำทานไส้นี้ไปได้ละเด้อต้องการอย่างบอกมาได้เด้อท่านลูกค้าทั้งหลายเด้อนี่ได้ต้นไม้แล้วสีฟ้าเนาะเอสีเขียวต้นไม้สีเขียวงามมาไว้ทั้งข้างทานสีบัวเขาเลยเนาะ ทำมาไว้าทานอาหารที่บวกง,งา่งงายๆเก็บเงินไปเรื่อยๆเก็บเงิงนไปเรืเ่อยๆอัปเดตไปเรื่อยๆอาหานขาเขาใงญ่ามๆเลยนะว้าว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 ,าว,าว,าวาดีใจเด้ปลื้มใจเด้การที่มีาอาหารแล้วก็มีลูกค้าเข้ามาแบบนี้ทำคนพอใจแล้วก็ภูมิใจหลายสำหรับเซททางเฮาแมน เฮาคัดมาอย่างดีเนาะจบมาจากฝรั่งเศสเนาะแล้วก็มีเซฟจากเมืองลาวของเฮาอีกเนาะเซฟที่เฮาได้มานี่แม่นบ่ธรรมดาเนาะจตละทานเนะาะว่นยดีตอนฮับเดินยินดีให้การบริการทุกท่านแซลุบเซฟติสมมาเลยเดอ้อ มาเบิ่งน้ำกันเนาะว่าอีพีต่อไปห่านเขาสิใหญ่สั่นได้เนาะมาเบิ่งน้ำกันได้เด้ออยากให้เขาพัฒนาเป็นนะไดคอมเมนต์มาบอกเด้อเพื่อนๆบายบายจุ bye ๊บ